ถือเป็นความทุกข์ใจที่เก็บไว้มานานตลอด ยี่สิบ ปี สำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง รุ่งสุริยา ล่าสุดควงลูกชายคนโตน้องคิว มาเปิดตัวครั้งแรกกับหนูแหม่ม สุริวิภา ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมทั้งเผยเหตุผลว่าทำไมต้องทำแบบนี้ และความรู้สึกครั้งนี้ที่ได้ปลดปล่อยความในใจออกมา ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันทั้งครอบครัวอย่างมีความสุขความลับที่เก็บไว้ ยี่สิบ กว่าปี รุ่งสุริยา คือเรามีครอบครัวมาก่อนมีลูกมีภรรยามาแล้ว ก่อนที่จะดัง ซึ่งตอนนั้นที่เราทำเดโม่ครั้งแรกไม่มีใครรับเลยครับผมเคยทำเพลงมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเจ้าของค่ายเขาไม่รู้ว่าเรามีครอบครัวแล้ว ซึ่งกำลังจะเซ็นสัญญาผมแบบคิดหนักมากว่าเราจะบอกเขาดีไหม เพราะถ้าเกิดบอกว่าเรามีครอบครัวไปมันเหมือนเป็นกฎของเขา แต่อะไรที่ไม่สามารถจะบอกได้ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือนักร้องย้อนไป ยี่สิบห้า ปีก็เลยเลือกที่จะบอกกับทางค่ายก่อนบารมีครอบครัว เฉพาะค่ายเท่านั้นพอดังแล้วไม่สามารถบอกใครได้ รุ่งสุริยา ไม่ได้โทษใครเลยนะ เพราะเราอยากเปิดแต่เราไม่สามารถเปิดได้ เก็บไว้เป็นความลับแล้วอยู่กันยังไง รุ่งสุริยา ตอนนั้นผมก็อยู่บริษัทซึ่งครอบครัวก็อยู่ใกล้กันอีกทีนึง ผมอยู่ลาดพร้าวและครอบครัวอยู่เกษตร มันไม่ได้ไกลกันแต่มันดูเหมือนไกลมาก แต่เป้าหมายเรามันคือความฝันที่ต้องดูแลครอบครัวหลายชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ปีแรกก็โทรหากันนานครั้งแต่ไม่ได้เจอกันเลย พอหนึ่งปีผ่านไปก็ให้ทางบ้านไปหาได้ปีละครั้งรู้สึกยังไง รุ่งสุริยา ตอนนั้นลูกสามขวบ ซึ่งเขากำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต เราก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กฐานะยากจน นานทีจะได้เจอกันเราก็กอดลูกเมียก่อนเลย แต่ถ้าห่างกันเราก็โทรหาถามไถ่กันเป็นน้ำตาไหลตลอด ตอนนั้นแฟนคลับไม่รู้เรื่องเลยพอรู้บ้างกับคนในวงการ ขอเปิดตัวลูกชาย รุ่งสุริยาครั้งแรกลูกชายเราก็ทำเพลงเดินตามรอยพ่อ แต่ลูกทุ่งได้นิดหน่อยจะถนัดสตริงมากกว่า ซึ่งเพลงนี้ได้อาจารย์ท่านหนึ่งเขียนให้แปลกใจไหมตอนเด็กๆ ลูกชาย ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ ซึ่งพอดูในทีวีแล้วเห็นพ่อว่าดังแต่เขาไม่มีเวลามาหาตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ว่างมาเจอกันเลย ตอนนั้นแม่ก็อธิบายให้เราฟังเราก็เริ่มเข้าใจตอนประมาณอายุสิบขวบ เราก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยตอนนั้นก็อยู่กับแม่ พอพ่อกลับมาแล้วก็ได้นอนด้วยกันได้กอดกันในวันที่ตัดสินใจอยู่ด้วยกัน รุ่งสุริยาชีวิตเราไม่แน่นอน เราอยากมีครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะฉะนั้นคิดอยู่ในใจว่าอะไรจะเกิดถ้าเกิด เราก็วัดกันไปเลย ก็เอาจังหวะนี้เปิดตัวลูกเปิดตัวครอบครัวไปเลย ก็เลยได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ทุกข์บ้างสุขบ้างก็อยู่กันไป